วะศาลมันก้าวก่ายอำนาจพวกคุณ คุณเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเป็นคนออกกฎหมายไอ้นั่นนำไปปฏิบัติไอ้บ้ามึงก็ไม่ได้ศาลสถิตยุติธรรมเลยนะ เฮ้ยถ้าวันนี้นะอาจารย์ ไพโรจน์วายุภาพประธานศาลฎีกาพูดผมก็จะได้ฟังเพราะนั่นคือท่านเป็นประมุขแห่ง ฝ่ายตุลาการ คือประธานศาลฎีกาไอ้อย่างนี้ฟัง ไอ้อย่างนี้ต้องฟังแต่พวกบ้าพวกหัวล้านนั่งโหตุ้มตามตุ้มตาม ไม่ได้ไปฟังมันทำไมล่ะ ทำไมไม่ได้มันดีคือดีมันจะฟ้องเมียมันนุ่นมันจะตีแต่ขนาดนั้นมันเหลวไหลขนาดนั้นมันเฮงซวยอ่ะแล้วยังจริงๆไอ้พวกดีนึงไม่รู้จะพูดกับมันยังไงใช่ไหมมีที่ไหนล่ะก็มันกระบวนกวนเดียวกันทั้งนั้นอ่ะไม่ไหวปปชมันก็เรียนนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์จากไหนมันก็สุมหัวกินข้าวบ้านไหนปีบ้างบ้านแถวเฮอริเทจบ้างแถวโรงแรมชั้นหนึ่งชั้นสองใช่ไหมนี่ดีนะนี่ที่ไม่ไปกินบ้านรู้แต่นั้นแหละ
อันนั้นปปช
ดีกว่านั้นตอนนั้นเองอ่ะนี่ไงน้องหญิง
ค่ะ
มันก็สุมหัวคุยกันนั้นไม่งั้นมันขานรับลูกกันไม่ได้ ไอ้องค์กรอิสระเนี่ยแหละตัวดีจริงๆวะแก้ไขรัฐธรรมนูญไปเลยบอกประกาศสังคมประเทศชาติไปเลย ว่ากูจะเอาอย่างนี้มึงมีอะไรเปล่า
อืม
ต้องกล้าหาญขึงขังมันบ้างไม่งั้นโหกลายเป็นลูกแห่เดี๋ยวปั๊บตบหัวแล้วลูบหลังเฮ้ยหยุดไอ้พวกนี้ก็เด็กดีถอย
ค่ะ
มันต้องมีสอสอแบบไอ้นิพิษอินทรสมบัติสอสอเฮงซวยของพรรคแบบพรรคประชาธิปัตย์ที่พัทลุงบ้าง
ทำไมคะ
ก็ไม่เห็นนะว่างๆกูก็เอาอีกแล้ว นะ
ยื่นถอนประกัน
ยื่นถอนประกันประชาชนไอ้บ้าเขาเรียกมึงมาทำหน้าที่ประชาชนตัวแทนประชาชนออกกฎหมายมึงมาถอนประกันประชาชน มันต้องตุ้มตั้มตุ้มตั้มอย่างนั้นอ่ะของเราไม่มีมัวแต่ไม่รู้อะไรเป็นเที่ยวทำงานนี่วันดีวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้เนี่ยนะพรุ่งนี้นายกพรุ่งนี้มาลือเนี่ยนายกท่านไงไปทัวร์นกขมิ้นแถวบุรีรัมย์มหาสารคามมัวแต่ทำงานใช่ไหมปล่อยให้ปุ้มอยู่แต่บ้าบ้าบอคนคอแตกคนเดียวไอ้นี่มันได้ความสาระความยังไงประชาธิปัตย์เห็นไหมตุ้มหน่อยอย่างนู้นอย่างนี้ขนาดมันโกงเงิน300,000 กว่าล้านไอ้ไทยเข้มแข็งหรือใครเข้มแข็งเนี่ยมันยังเฉยกันเลยน้องหญิง มันคิดเอาเงินมาแจกให้คนเงินญาติพี่น้องผมเนี่ยรับราชการไม่ได้เงิน 2,000 ไอ้กรแจกไอ้บ้ามึงยังไม่รู้จักตัวเองเศรษฐกิจก็ยังไม่รู้มึงตัวเป็นขี้เลื่อนมึงยังรักษาไม่หายแล้วมึงจะมารักษาประเทศชาติปูพรมรถแมพให้ประเทศไทยได้ยังไงมึงอ่ะพวกมึงไปรักษาตัวซะก่อนให้หายจากขี้เลื้อนไปก่อนที่เขาเรียกสะเก็ดเงินสะเก็ดทองอ่ะ
อืม
ไม่ต้องมาเสนอหน้าไอ้อย่างนี้ เพื่อไทยไม่มี
อืม
ไอ้คนอย่างนี้เพื่อไทยหาไม่เจอ
ค่ะ
ใช่ไหมที่จะไปบุ้งปังบุ้งปังเอาเรื่องนี้ไปบุ้มฟ้องนั่นฟ้องไม่มีน้องหญิง ไม่มีฮะผมก็แปลกใจเด็กดีเหลือเกิน มันอะไรวะสสรัฐบาลตั้ง300 เสียง ไม่มีคนทำหน้าที่ที่คอยมาพอหันไปหันมา
เราทำงานอย่างสร้างสรรค์ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีค่ะ
บางทีมันต้องมีคนแบบนี้พิษอยู่บ้าง <laughs> ไม่ได้ไม่งั้นนายกท่านก็รับอยู่คนเดียว
ค่ะ
นี่เห็นไหมผมก็ไม่เห็นในเลขานายกรัฐมนตรีหรือใครต่อใครโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ไม่ออกมาโต้แถลง
อืม
ผมก็ไม่เคยเชื่อนะว่าทหารมันบอกว่าไม่คิดปฏิวัติ
อืม
มันพูดมาหลายรอบน้องหญิงพูดมาตั้งแต่ปี 2475 น้องหญิงลูกปีมันปฏิวัติเลยปี 2476 มันพูดอย่างนั้น
ค่ะ
วันดีก็เดี๋ยวว่าอย่างนี้ครบครับปุ๊บครับคอยดูพี่เถอะ ใช่ไหมวันหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ห่างไกลกับอียิปต์มากหรอกท่านนิรบฟังผมไว้ให้ดี
อืม
จริงๆ
ค่ะ
เพราะผมบอกผมชัดเจนก็เน้นบอกเอ้ยทักษิณก็ไม่ผมบอกทักษิณพูดมีอะไรเปล่า
เอา ถ้าเหมือนอียิปต์ก็ประธานศาลรัฐธรรมนูญต้องเป็นประธานาธิบดีรักษาการสิคะ
ไม่ให้เป็นไม่ให้เป็นนะผมยังมีลมหายใจอยู่นะรับรองนะมึงไม่ได้เป็นไอ้บ้าอย่าทะลึ่งใช่ไหมไม่ได้ผมนึงบอกไปเปรียบพยายามเปรียบเปรยพี่น้องไปพูดต่อให้หน่อยไปฟังกันให้หน่อยไปแถลงกันให้หน่อยทักษิณพูดจริงมีอะไรเปล่าบอกไปเลยพูด ถ้าใครบอกไม่พูดบอกว่าพี่หมูบอกพูด แต่เขาคิดอยากจะกลับบ้านแต่พวกมึงน่ะมีคลิปโอ้โห อยากจะ เป็นพระมหากษัตริย์รักษาการคุณไงเปรมติณสูลานนท์กับบริวารแวดล้อม เขามันชัดเจนเขาอยากจะกลับบ้านเขา แผ่นดินแม่ของเขามันผิดตรงไหน แต่โธ่นี่พวกคุณมาวางประเปรมขึ้นคือปุ๊บแอดสุรยุทธ์จุลานนท์ขึ้นเป็นประธานองคมนตรีต่อแล้วมึงใครวะ มึงใครว่าอาถรรพ์ในขนาดนั้นมันมีคลิปวางแผนได้หมดไอ้แอดก็ขึ้นอย่างนี้นะเว้ยไอ้นั่นมาอย่างนี้นะไอ้คนนี้ลงไปตรงนี้นะไอ้ตัวนั้นไปเป็นผบ.ทบ.นะไอ้คนนี้ขึ้นเป็นผบ.ทอ.นะมันวางไว้ขนาดเบ็ดเสร็จขนาดนั้นแล้วก็อัญเชิญท่านอภิสิทธิ์ไอ้สมีมาร์คอภิสิทธิ์เนี่ยเวชชาชีวะผมต้องเรียกว่ามันสมีอ่ะเพราะไอ้พวกนี้มันปาราชิกทั้งนั้นบวชไม่ได้ มาเป็นนายกอีกรอบนึงมันคิดกันอย่างนั้นแล้ว
โอ้แต่ประชาชนยอมเหรอคะ
ก็แน่นอนเมื่ออำนาจเบ็ดเสร็จอะ ปืนน่ะนั่งหญิงเชื่อพี่ปืนน่ะเว้นแต่ประชาชนจะถาโถมออกมาเพราะเราต้องลั่นกลองรบมาลั่นแล้วปุ๊บพี่น้องต้องออกกันมานะเป็นอย่างนั้นต้องเป่านกหวีดเต็ดปุ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพราะมันคิดได้ขนาดนั้นแล้วผมที่จริงผมไม่อยากจะพูดในวาระอย่างนี้เลยจริงๆแต่บังเอิญที่มันหลุดลิฟออกมาเลยนะมันจะเป็นต้องบอกเพราะพวกมึงชั่วมหาศาลอย่างมหันเนี่ยอภัยไม่ได้ใช่ไหมเหมือนสัตว์นรกที่หนีนรกมาเกิดผมถามมึงคิดยังไงมึงหนีนรกมาแล้วมึงมาเกิดเป็นคนวะไอ้บ้าใช่ไหมทำไมแต่ละคนโอ้มาจัดไม่สมประกอบนะเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ยังไม่รู้เลยว่าก้นหรืออะไรจะให้จะใช้ถ่ายของเสียออกจากก้นจากทวารหนักใช่ไหมมึงเอาก้นทวารหนักไอ้เสรีไอ้บ้ากลายเป็นเครื่องอวัยวะสืบพันธุ์ไปเลยแล้วมึงกับคนอื่นโอ้โหชั่วหมด เลวหมดที่มาตักมาเตือนมาสอนมาสั่งคนนั้นคนนี้ พี่เรื่องนี้เจ็บปวด ไม่เจ็บปวดได้ยังไงนะน้องหญิงน้องหญิงดูดิแต่ละคนเรียงหน้ากันหมดไอ้แก้วสันไอ้ตุนไอ้ใครต่อใครเนี่ยแม่ง
ค่ะ
มันอะไรของพวกมึงวะ
ค่ะ
จริง
เป็นความคับแค้นในใจนะ
มันคับแค้นแต่ว่าบันดีคืนนี้มาทหารบอกว่าอย่างนี้เพราะก่อนหน้านี้เมื่อ2
ค่ะ
วันที่ผ่านมาคนสนิทพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ออกมาแล้วว่าป๋าเปรมไม่ได้สนใจไม่ได้ติดใจนะเกี่ยวกับเรื่องคลิปเสียง เพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟ ผมถามมีสักประโยคไหนบ้างวะ ที่ทักษิณไม่มีความจงรักภักดี ไม่มี เมื่อไม่มีแล้วแล้วคุณจะเอาอะไรกันนักหนาคนมันอยากจะกลับบ้าน ใช่ไหม มันตกระกำลำบาก พวกคุณเนี่ยใจดำมาโดยตลอดแล้วอย่าให้ผมต้องพูดเลย ในยามที่ลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ไปเรือบินถูกพระที่นั่งไปถูกยึดอยู่ที่เยอรมันพวกมึงก็ชนแก้วกันที่กระทรวงต่างประเทศในคืนนั้น ก็มี ก็รัฐมนตรีต่างประเทศตอนนั้นชื่อขสิทธิ์พิรมอะไรนั่นน่ะมันก็ชนแก้วกับโกงแกงโกงแกง
เอาพี่หมูหวังกับผลงานของรัฐมนตรีคนนี้ด้วยเหรอคะ
เปล่าคือเปิดเผยให้ฟังไงแต่คนเดินโอ้ยตาย ชั่วหมด ไม่จงรักภักดี
ค่ะ
sensitive
ค่ะ
sensitive พ่อเนี่ยมันต้องเหมือนกับไอ้หนังเพลงไงเลยดาวมหาลัยมัน sensitive sensitive ไงจะทำมือไงนางหญิง ไอ้บ้ามึงผู้หญิงผู้ชายวะ เอามา ที่ไปได้เอาเมียเพื่อนมาเป็นเมียเลยดีนะเก่งนะก็โหดีพอไปเอาเมียเพื่อนถามมึงไม่เอาเมียเขามาทำไมวะ สุเทพตอบว่าไงก็ผัวมันไม่ไร้คุณธรรมมันบอกอย่างนี้ ผัวมันขาดคุณธรรมมันแล้วจะอยู่กันยังไง ใช่ไหม วันดีคืนดีผมถามในประโยคเดียววันนี้สภาก็จะเปิดแล้วนะน้องหญิง
ค่ะ
สสพรรคประชาธิปัตย์ที่ยิงลูกเกียมอ
อ๋อ
ที่จังหวัดสมุทรสาครอ่ะมหาชัยอ่ะมึงขึ้น บันไดโรงพักบ้างยังก็ยัง มันได้ในช่วง2-3 เดือนที่ปิดสภาไอ้บ้านี่ยังลอยนวลไปเที่ยวต่างประเทศเอาเงินหลวงไปกินเที่ยว ก็เห็นสบายดี
นี่จะเปิดสมัยประชุมแล้วด้วยค่ะ
เห็นสบายดี นั่นแหละไม่เลวร้ายยิ่งกว่าทักษิณก็ขอโอดควรขอกลับบ้านเลยครับท่านที่เคารพ
กลับ
ถามหน่อยสิว่าไอ้ตำรวจมึงนั่งยังไงภาค 7เนี่ย ฮะ คดีไปถึงไหน ของพวกเราเนี่ยโอ้โหนี่ขึ้นศาลเป็นเทือกวันนี้มาลืน ทุกวันจตุพรขึ้นศาลทุกวันนิสิตทุนไปขึ้นวัน
วันนี้ก็ขึ้น
ขึ้นจนน่องโป่งแล้วขึ้นบนในศาลน่ะน้องหญิงเดินเลยดวงมันขึ้นพวกนี้ดวงขึ้นจริงๆ
อ๋อดวงขึ้นศาล
เดินขึ้นศาลดีจริงๆมันไม่ได้เหมือนบางทีเราก็ท้อๆนะโอ้โหเกิดเป็นคนเสื้อแดงนะ มีหน้าที่คือขึ้นศาลกับติดคุกอ่ะ
สองอย่าง
ไม่ได้อย่างนี้มันมองพวกเราเป็นอะไรวะ ใช่ไหมอ๋อคนเสื้อแดงพวกท่านของตาย ของตายผมบอกอย่างนี้ไม่ได้ คิดกันอย่างนี้ไม่ได้ตรรกะอย่างนี้ไม่ได้อีกเลย น้องหญิงครับเราต้องเห็นใจกันนะต้องร่วมสู้ร่วมประกาศไทยเลยนะลั่นกองรบผมมานั่งอยู่ที่นี่ทุกวันศุกร์เลยนะพี่น้องบอกต่อด้วยว่าผมมานั่งทุกวันศุกร์ที่เนี่ยตอนทุ่มถึง 2 ทุ่มเนี่ย
ค่ะ
ผมก็อยากจะบอกพี่น้องในยามที่จริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดเลยเรื่องคลิปหรอกนะเพราะผมพูดชัดเจนไม่รู้ทักษิณก็ happy เปล่าผมไม่ได้เกี่ยวแต่ผมรู้อย่างเดียวทักษิณพูดจริง เขาเท่านั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วมันผิดแบบนี้คือลักษณะผมลองแล้วผมบอกไม่ใช่หรอกทักษิณไม่ใช่สันดานผม
อืม
เพราะผมวันดีคืนนี้นะผมบอกกับเหมือนผมบอกสารวัตรเหลิมเขาลบไปไอ้สุรนันท์เวชชาชีวะไอ้พวกมึงเป็นใครวะนายกปังงาบปังงาบ ล่อแร่ล่อแร่อยู่มึงไปชนไอติมกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะทำงานกันยังไงล่ะครับที่ท่านเคารพ
อืม
ถ้านั่งหญิงพี่ถามหน่อย มันไม่ได้เลยแก้รัฐธรรมนูญก็แก้
ค่ะ
กล้ากล้า เดี๋ยวว่าแต่แก้เลยนะน้องนะป้อยปุ้มเนี่ยมึงเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรียังไม่เคยไปพรรคเพื่อไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียวในการร่วมประชุมพรรค แล้วมันจะอยู่ร่วมกันยังไงล่ะหญิงจะรบกันยังไงวะเนี่ย พอเข้าไปเรียนพวกความลับรั่วไหลหมดถ้าความลับรั่วไหลอย่างนี้แล้วใครแพ้ก็รัฐบาลดิมันแพ้ เพราะคนใกล้ชิดนายกก็คือไอ้สุนันท์เวชชาชีวะเนี่ยมันเอาข่าวไปขาย
ค่ะ
เอาข่าวไปคาบข่าวไปบอกเขาเพื่อเอาความดีความชอบไอ้อย่างนี้มันรบกันไม่ได้อยู่กันไม่ได้พี่น้องว่าผมล้มตายถามเวลานี้เงินเยียวยาได้ครบทุกครอบครัวทุกคนแล้วหรือก็เปล่าเงินใครก็เงินประชาชนพี่น้องเสื้อเหลืองที่บาดเจ็บล้มตายเมื่อเหตุการณ์ครั้งก่อนหน้านี้ได้ครบแล้วก็เปล่าก็ยังไม่ได้ไม่ครบ
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้มันต้องรีบเอาใจประชาชนไม่ใช่วันดีคือดีก็ต้องเอาเงินก่อนเรื่องนี้เอาเงินจำผมไว้350,000 ล้านน่ะ ไอ้เรื่องน้ำเนี่ยไอ้ศาลปกครองมันไม่ให้ ก็มันส่งสัญญาณมาหมดแล้ว
ค่ะ
น้องหญิงก็เห็นเนี่ยไอ้คนนั้นออกมาอย่างนี้คนนี้ออกมาอย่างนี้ปุ๊บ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 ไม่มีสิทธิ์
ค่ะ อืม
ใครจะให้คุณน่ะงบประมาณ350,000ไอ้ขอกู้อีก2 ล้านล้านและงบประมาณประจำปีอีก2 ล้านกว่า5 ล้านล้านบาทอย่างเงี้ย ไอ้พวกอำมาตย์พวกนั้นพวกทรราชพวกนั้นตั้งแต่เปรมติณสูลานนท์มาขุนศึกขุนทหารใครต่อใครแวดล้อมท่านผู้หญิงคุณหญิงคุณนายมันไม่ให้คุณหรอกเพราะอำนาจเบ็ดเสร็จผลงานชัดเจนประชาธิปัตย์ต้องตายแล้วก็นี่ผมบอกเมื่อประชาธิปัตย์ต้องตายก็บอกอีกสักนิดหน่อยให้พวกคุณไปตายกันพร้อมๆทันทีเถอะวะรวมทั้งเปรมติณสูลานนท์ด้วย
ค่ะ ค่ะส่วนประชาชนที่รอลุ้นอยู่นะคะว่าเรื่องของพรบนิรโทษกรรมนั้นจะถูกหยิบยกมาพิจารณาเป็นวาระแรกของสมัยประชุมในวันที่1สิงหาคมหรือไม่พรรคเพื่อไทยจะมีการตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่ง1สัปดาห์ก่อนเปิดสมัยประชุมสภาซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเฝ้าจับตาแล้วก็มาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการลั่นกลองรบแล้วขอบคุณพี่หมูค่ะ
ครับขอบคุณครับ
กลับมาพบกันใหม่ได้ในวันศุกร์หน้านะคะสำหรับวันนี้พี่หมูพรศักดิ์ศรีละมุนและหญิงอรุโนไทยศิริบุตรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ